สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะสุภสุกรสวัสดีค่ะ
เมื่อยบ่ สวัสดีครับสุผู้สุคน ยากหลาย ยากนำย้ายบ้าน ย้ายบ้านเสร็จแล้วเนาะ
ยายบ้านจะแล้ว
เออ ถ้า
มวยมวยปะปะ
เมื่อย อืม เอ้ย แม่น ป้าป้าเมื่อยอีหลี สิไปไสอีกอะ
ไปคัด
ไปตัดผม ไป เดี๋ยวสิป้าพาไป บ่ได้พาเมียไปไสเลย เป็นจั่งใด
ทับปง
โอ้ย ตัดผมบ่
ค่ะ
ฮอดร้านตัดผมแล้ว
ยายださ
ยาว
ยาวยาวยาว
ผมยาว
ยาว
อืม ผมยาว
ยาวปักปง
ลูกหยุมบ่ ไคดีหยุมบ่
หนึ่งนิ้วเจ็บเจ็บเจ็บไล่ไล่ไล่
เจ็บหลายก็เลยต้องตัดผมเออ
อืม
ไป
เป็นไตตองบี
อืม เดี๋ยวตัดแล้วค่อยมาเบิ่งเนาะ ป้าป้าไปซื้อปลาทองก่อนเด้อ
ซื้อบัตตองวะ
เออ เดี๋ยวป้าป้าซื้อ
パパ、あの、口の中バトン、
บ่มีดอก
すぐ。
มีแต่ปลาแดก
<laughs> 麺
บ่เหม็น
<laughs>
เดี๋ยวป้าป้าไปซื้อปลาทองก่อนเด้อ
バイバイ。
เบิ่งมันว่ามาตัดผม ตัดจั่งใดคือยาวคือเก่า การเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงใด อธิบายให้ผัวฟังแหน่ ป๊าด
ベタハクは
เป็นตาฮัก ไดมาเบิ่งดูผมทางหน้า
レイヤー入れた。
ใหม่คามีดัสเตป๊า
レイヤー入れた。
ด ปื๊ด ว่าแม่นได้เมียใหม่
โอ้ยอยากได้ฟังไหม
อู้ บักได้ผัวใหม่หยัง กูบอกว่าป๊าดได้เมียใหม่ตอนนี้
ベタハクポ。
เป็นตาฮักครับ ป๊าด คนสวย เบิ่ง เบิ่งข้างหลังดู ป๊าด มึงเป็นผู้ใดนี่ มึงเอาเมียกูคืนมาเลย
うん。
ป๊าด คนสวย ไป กลับบ้าน
うん。ガバン。